หกเปิดแล้ว หกเปิดแล้วนะ เรื่องไหลลงก็จะหมดแล้ว ถามหลวงพี่หลวงพี่เทศทางไหน เทศของเราเป็นโพงกันนะ
ไปซื้อหมูยอมาอยู่บ่
ใครใคร เอาใครตีใส่เด้อ ใครในตู้เย็นเมื่อนั้นเก็บมาไว้แล้ว เอา กูได้เอาไปกินแล้ววะ สองหน่วยเด้อ เอาดิน้ำก๋วยเตี๋ยวเอาวะ เอาวะ
อืม
น้ำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยว ใครสองหน่วยอยู่ตู้แช่
ใช่ว่าเอาเงินยี่สิบบาทไปซื้อหมูยอ
มันเหมือนพอดีเด้อซื้อมาม่าให้ลูกเนี่ยคนละห่อ ใส่กัน เออ เอาดากเอาดากลงมา ทั้งพุ่นได้ทั้งรถคันนั้นเออ เอาทั้งนี้เราบอกทั้งนี้บอกเอาทั้งนี้ทั้งนี้เอา บอกว่าเทพเบียงไว้เด้อ เทพเบียงไว้ เออ เพราะว่าอันจะได้เอาลงไล่นี่เราค่อยเอาเกียร์เป็นพัก เป็นพักเอาปูนมาลง เวลาน้ำมัน เกือบอีอบมีมาทุกคนมาเออ เออ เหลือเครื่องหนึ่งยังไง เวลาอันเปิดเหลือเครื่องเดียวแหละ เหลือเครื่องเดียวลูกเพ่ ตัวเท่งเนี่ยเหลือเครื่องเดียวรถสิบล้อหนึ่งเวลาอันเปิด อ่า เหลือเครื่องต่อเครื่องอ่ะ เพราะเราแบบมันจะได้พอดีล่ะ อ่า ปกหนาพอดีล่ะปกห้องทอนเออ อ่า เมื่อเนี้ย อมไว้อยู่นี่ล่ะ เออเอาปูนมาเทลงมาแล้วอมไว้ เออ เออ บ่เป็นหยัง ไม่ต้องใส่ไม้กั้นไม่ต้องใส่หยังเลย เดี๋ยวกูวาดรูปแล้วกูยิ่งหน้าผากมันทิ่มเลย ขานวาด อะไรลูก เปิดพัดลมให้แม่นะ บ่ต้องปิดบ่ต้องปิดลูกพี่บอก เออแล่นเลย แล่นเลยเออ อะไร เอาทางนี้เห็นวะเราบอกกันโอเค มาจอเลยจอเลย จอมาเลย จอดากบางนี้ไม่ได้รถคันนี่เออจอคันนี้ไม่ได้ เออ มาแล้วเวลาเราเห็นถนนสุวาเราเห็นจังไดพ่อใหญ่นี่ ของเราเหมือนอยู่โคราชถนนอ่ะ สุบุรุยักษ์ว่ะ เราเอาไทยบ้านเรา เราบ่ได้เอาไทยอื่นเด้นั่น พ่อใหญ่สุวัสดิ์ลิปตาพันลบเราเฮ็ดถนนเราบ่ได้เอาไทยบ้านอื่นนั่นเราแต่ไทยบ้านเราทั้งมัด เฮ็ดถนนเข้าใจไหมสุมาสู